หลังอำลา stage LALISA ไปเมื่อวานนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือความ support ของพี่ๆทีมแดนเซอร์ YGX ที่ตั้งแต่โปสเตอร์ Coming Soon ของลิซ่าออกมาเนี่ย จนมาถึง stage สุดท้ายในการโชว์เพลง LALISA ก็คือทุกคนเขาต่างพร้อมอกพร้อมใจกันนะ support น้องสาวเราแบบคนนี้แบบมากๆเลย เรียกได้ว่าหน้า ไอ จี Story ของแดนเซอร์ชายหญิงก็คือเต็มไปด้วยภาพกับการโปรโมทในอัลบั้มเดี่ยวของน้องลิซ่านะคะ แล้วก็ใดๆเนี่ยเมื่อวานนี้แม้น้องเราจะไม่ถ้วยในการเพลง แต่ว่าทีมออนนี่กับโอปป้าแดนเซอร์ค่ะ ก็คือเขาน่ารักกันมากจริงๆ แม้ตอนนี้เนี่ยสมาชิกแบ็คพิงค์แต่ละคนจะติดงานติดการกันนะ แต่แฟนๆน้องลิสก็ไม่ต้องกังวลใจไปเลย เพราะว่าทีมแดนเซอร์ วาย จี อะค่ะ เขาดูแลแล้วก็เอ็นดูน้องสาวเรามากๆ เรียกว่าคอยอยู่ข้างๆ แล้วก็ support ให้กำลังใจน้องอย่างเต็มที่ สังเกตได้จากภาพเหล่านี้เลยนะคะ ที่ทุกคนน่ารักมากเลย มาถ่ายภาพกับน้องสาวเรากันยกใหญ่ แล้วก็แอดมินเองเนี่ยชอบความใส่มงกุฎ queen บนหัวให้น้องด้วยนะ เพราะนี่แหละค่ะคือ queen LALISA ตัวจริง ดอกบงดอกไม้ก็คือมาเต็มมือนะคะ อีกอย่างที่ขอชื่นชมเลยก็คือทีมแดนเซอร์ วาย จี เนี่ย นอกจากเขาจะเต้นกันเก่งระเบิดระเบ้อแล้ว หน้าตายังดีกันอีกต่างหากนะทุกคน ไม่ว่าจะทั้งโอปป้าออนนี่นะคะ เรียกได้ว่าเข้าขั้นเป็นศิลปินกันได้เลยนะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ เพราะยิ่งได้ดู Lily Film Official ตอนล่าสุดในการถ่ายทำ stage ในรายการ The Tonight Show Starring by Jimmy Fallon พร้อมกับ Performance Video ในเพลง Money เนี่ย ก็ยิ่งเห็นความน่ารักนะคะในทีมนี้มากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆอ่ะคือเราเริ่มเห็นมากๆขึ้นในทุกๆ อี พี ก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่ายิ่งดูก็คือยิ่งชัดนะคะว่าทุกคนให้ความเอ็นดูน้องเรามากขนาดไหน ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็สั้นเนอะในช่วงแบบโปรโมท ซึ่งแฟนๆอินเตอร์บางคนเนี่ย แอดมินไปอ่านคอมเมนต์มานะคะ ก็คือตกใจกันมากที่รู้ว่าสิ้นสุดการโปรโมทไปแล้วเมื่อวานนี้ สรุปเลยก็คือในรายการเกาหลีเนี่ยน้องออก สาม รายการถ้วนนะคะ ก็คือ Music Call Inkigayo แล้วก็ Out Now Unlimited ได้มาหนึ่งถ้วยรางวัลจากรายการ Music Bank รายการต่างประเทศเนี่ยก็คือได้เห็น stage เปิดตัว LALISA แค่ในรายการ The Tonight Show นะ แค่นั้นแล้วก็วาไรตี้อื่นๆในเกาหลีก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าตารางโปรโมทโซโล่ลิซ่าก็คือว่างจริงๆ ต่อเป็นว่าเขาจบแต่แฟนๆอย่างเราก็คือไม่จำเป็นต้องจบไง ในการโปรโมทหรือว่า support น้องถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเรายังสามารถช่วยกัน stream เพลง LALISA เพลง Money ทาง YouTube แล้วก็ Spotify ต่อไปได้เรื่อยๆ แบบที่เราสามารถที่จะตอบแทนนะคะ ความตั้งใจของน้องในการตั้งใจทำผลงานอัลบั้มแรกมาให้แฟนๆได้รับชมกัน ซึ่งเมื่อวานน้องก็ได้มาโพสต์ข้อความซึ้งๆนะคะ ลงทาง ไอ จี ด้วยนะ ว่าขอบคุณที่รักหนูนะ แล้วก็ไม่ว่าหนูอยากจะทำอะไรเนี่ย ทุกคนก็พร้อมที่จะคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ อยากบอกทุกคนว่ารักแล้วก็คิดถึงมากๆค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้เจอกันในวันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ หนูรู้ว่าทุกคนคอยส่งกำลังใจมาให้ตลอด ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกัน แล้วคนที่มาคอมเมนต์ไวมากๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เพราะนี่คือจีซูออนนี่นะคะ พี่สาวคนโตในวง Blackpink กับคอมเมนต์ที่ว่าลิซ่าสุดยอดที่สุด นี่แหละค่ะพี่ซูนะคะ แม้ตัวจะไกลแต่ใจก็ไม่เคยเลิกคิดถึงน้องคนนี้จริงๆอ่ะยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ